ศาสตราจารย์คลินิกอังคานนท์ซึ่งเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมด้วยทีมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแล้วก็ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกลางแถลงเหตุเพลิงไหม้ค่ะระบุบอกว่าอาคารที่เกิดเหตุสร้างมาประมาณ60 ปีแล้วค่ะมีการปรับปรุงหลายครั้งปกติก็ใช้รักษาผู้ป่วยสามัญจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นสำนักงานของภาควิชารังสีวิทยาเป็นสถานที่เก็บฟิล์มเอ็กซเรย์ซึ่งก็อยู่ใน บริเวณที่ใกล้ๆกับคลังเลือดแล้วก็ห้องแลบพยาธิวิทยาอาคารตรงนี้ค่ะโครงสร้างแยกส่วนชัดเจนเลยเป็นตัว S ซึ่งฝั่งใต้เองที่เกิดเพลิงไหม้แต่ว่าฝั่งทิศเหนือเองปลอดภัยนะคะหลังรับแจ้งเหตุก็อพยพผู้ป่วยไปทางทิศเหนือพร้อมควบคุมเพลิงทันทีใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะแต่ว่าควันหลงที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ไปพบว่าห้องชั้น2และชั้น4ของรังสีวิทยามีเขม่าวควันเยอะมากเลยค่ะพื้นที่ก็เปียกจากการฉีดน้ำดับเพลิงและจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะมีเจ้าหน้าที่สำลักควัน1รายเนื่องจากว่าพยายามที่จะเข้าไปอพยพผู้ป่วยเนี่ยแหละค่ะเบื้องต้นอาการสาหัสรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU นะคะส่วนจุดรังสีวิทยาที่เกิดเหตุยืนยันไม่ได้มีผลกระทบเพราะว่าไม่มีสารกัมมันตรังสีอันตรายแต่ว่าที่ได้รับผลกระทบหนักก็คือคลังเลือดค่ะเนื่องจากว่ามันใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็มีการดับเพลิงเข้าไปมันต้องตัดสายไฟ ปุ๊บตรงนี้แหละค่ะกระทบเพราะว่าตู้เย็นไม่ทำงานเลือดที่เก็บเอาไว้ก็เสียหายทั้งหมดเลยค่ะจุดนี้ถือเป็นคลังใหญ่ของโรงพยาบาลเลยนะคะมีเลือดเสียหายประมาณ 50-100 ยูนิตคือเป็นปกตินะเขาจะใช้ในการผ่าตัด1ครั้งจะใช้ประมาณ 10-20 ยูนิตค่ะ แต่เนื่องจากยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ก็ทำให้ยังไม่สามารถเปิดรับบริจาคเลือดได้ตอนนี้ค่ะเบื้องต้นมีคลังเลือดขนาดเล็กสำรองอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะต้องประสานไปที่สภากาชาดช่วยสำรองเลือดเอาไว้ระหว่างต้องรอคลังเลือดกลับมาใช้งานสักประมาณ 1-2 วันก็จะเปิดรับบริจาคค่ะเพราะตอนนี้แม้ว่าจะเปิดก็จะไม่มีที่เก็บนะคะทีนี้ฝากฝั่งของห้องผ่าตัดเองอุปกรณ์ไม่ได้มีเสียหายหนักมากค่ะแต่ว่าก็ส่งผลกระทบกับการผ่าตัดจำเป็นจะต้องเลื่อนบางกรณีออกไปก่อนแล้วก็มีการประสานไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงช่วยเหลือในเบื้องต้นถ้ามีเคสเร่งด่วนค่ะตอนนี้ต้องจำกัดคนไข้เพราะว่าคุณหมอไม่สามารถที่จะรับเคสใหม่ๆได้เลยให้บริการได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นแล้วก็ต้องรอตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเปิดใช้งานตามปกติต้องมีการทดสอบระบบไฟทดสอบระบบแอร์อย่างละเอียดค่ะขณะที่จุดเกิดเหตุเสียหายประมาณ50ตารางเมตรแล้วก็ยังประเมินไม่ได้อีกต้องรอตรวจสอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ทีละชิ้นค่ะเพราะว่าบางเครื่องมันละเอียดอ่อนจริงๆอย่างเช่นเครื่องตรวจวิเคราะห์เลือดกล้องจุลทรรศน์ตอนนี้มันโดนเขม่าแล้วก็โดนน้ำค่ะคาดว่าไม่เกินสักประมาณสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะน่าจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติยกเว้นห้องต้นเพลิงค่ะอันนี้ก็ขอให้วางใจโรงพยาบาลเขามีแผนรองรับแล้วก็รักษาผู้ป่วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
ได้ พูดคุยนะฮะว่าจะมีความปลอดภัยในการที่จะ นำคนไข้บางส่วนนะฮะกลับมาที่อาคารในฝั่งทิศเหนือนะฮะที่ไม่ได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่านะครับก็ได้รับความยืนยันว่าฝั่งทิศเหนือเนี่ยน่าจะปลอดภัยจากเหตุเพลิงไหม้แล้วก็เนื่องจากอาคารโครงสร้างของโรงพยาบาลเนี่ยแบ่งเป็น2ปีกอย่างชัดเจนนะฮะคล้ายๆรูปตัว H นะฮะฝั่ง H นี่ก็โดนไฟไหม้ ฝั่งขาวนี่ก็โดนไฟไหม้อีกฝั่งหนึ่งไม่โดนในฝั่งที่ไม่โดนเนี่ยเราคิดว่าน่าจะรับคนไข้กลับมาได้นะครับเราก็จึงนำคนไข้ที่อยู่ฝั่งเหนือเนี่ยกลับมาเกือบทั้งหมดนะฮะส่วนอยู่ฝั่งใต้นะฮะเราก็พยายามที่จะประสานนะฮะเพื่อที่จะนำคนไข้เหล่านี้เนี่ยไปอยู่ตามที่ต่างๆระหว่างนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือนะฮะหรือว่า ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาล เวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะแล้วก็อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยว่าถ้ามีคนไข้ที่เป็นคนไข้หนักเนี่ยโรงพยาบาลเหล่านั้นก็พร้อมที่จะรับไปดูแลต่อ แต่เนื่องจากว่าเราได้พยายามบริหารจัดการเราก็จะมี ตึกอยู่หลายตึกนะครับตึก ศูนย์การแพทย์สิริกิติ์นะฮะตึกอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับสองตึกนี้ไม่ได้รับผลกระทบ ก็ทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายคนไข้ของเราที่อยู่ฝั่งทิศใต้เนี่ยไปอยู่ทางฝั่งทิศเหนือบ้างนะฮะไปอยู่ทางอาคารต่างๆของเราบ้าง เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง เคลื่อนย้ายคนไข้ของเราเนี่ยออกไปนอกโรงพยาบาลปัจจุบันก็ยังสามารถที่จะดูแลคนไข้เดิมที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยได้ทั้งหมด
ขณะที่พลตำรวจตรีวาทีอัศวุฒิบางกูลซึ่งเป็นผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางค่ะบอกว่าวันนี้ได้นำทีมพิสูจน์หลักฐานและทีมฟิสิกส์เข้ามาร่วมการตรวจสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะและจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่าต้นเพลิงจุดที่มีการ spark ของไฟเกิดขึ้นบนเพดานค่ะซึ่งลักษณะของอาคารผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้งแล้วก็มีการซ่อมสายไฟใต้เพดานกันมาค่ะซึ่งพอเกิดเหตุเนี่ยนะคะทำให้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจนกว่าจะได้กลิ่นหรือว่าลุกลามแล้วซึ่งตำรวจเขาก็ไปพบรอย spark ทำให้สายไฟหลอมละลายที่ห้องเกิดเหตุก็เลยมุ่งไปที่ไฟฟ้าลัดวงจรค่ะซึ่งก็จะนำสายไฟไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนยืนยันนะคะว่าไม่ใช่การวางเพลิงเพราะลักษณะของการเกิดเพลิงไหม้มีความแตกต่างกันแล้วก็ไม่ใช่การด่วนสรุปด้วยหลังจากนี้จะนำผลการตรวจสอบสายไฟรวมไปถึงจุดต้นเพลิงเทียบเคียงกับกล้องวงจรปิดว่าเป็นจุดเดียวกันกับจุดที่พบสายไฟหลอมละลายหรือไม่ค่ะ
เราได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นว่าพบจุดที่มีการหลอมของสายไฟอยู่ใต้ฝ้านะครับ อยู่บนฝ้านะครับ เราก็เลย ต้องเอาจุดเนี้ยไปยืนยันอีกครั้งที่ผมบอกนะครับในห้องปฏิบัติการนะครับ ตอนนี้อาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากจุดไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ด่วนสรุปนะครับ ผมแค่บอกว่าเราได้รับรายงานเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายงานที่มากกว่านี้นะครับ ผมก็จะรายงานทั้งทางพนักงานสอบสวนและก็ทางโรงพยาบาลรามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้านของรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะค่ะนำทีมวิศวกรจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุสภาพของอาคารเขาใช้วิธีการสำรวจโครงสร้างด้วยตาเปล่าค่ะทางกายภาพก็พบว่าอาคารยังปกติดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีความเสียหายในบางจุดบ้างโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นห้องของอาคารชั้น 3 มันเกิดขึ้นจากความร้อนที่ปะทุขึ้นมาค่ะส่วนการตรวจสอบเชิงลึกก็จะนำอุปกรณ์มาตรวจสอบอย่างละเอียดเป็นค่าตัวเลขแล้วก็ทำการโหลดเทสหรือว่าการตรวจสอบการรับน้ำหนักเพื่อสร้างความมั่นใจในการกลับมาใช้งานค่ะ
ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะคะมีรายงานว่าเพลิงสงบในเวลาประมาณสัก 1 ทุ่มครึ่งโดยมีรายงานผู้บาดเจ็บ1รายสิ่งที่โรงพยาบาลเน้นย้ำและสื่อสารกับสังคมในวันนี้คือยืนยันว่าไม่มีสารรังสีรั่วไหลออกมาซึ่งก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ